ป๊าด กบเฒ่าครับ อู้ นี่ เห็นโตแล้วครับ นี่ โตงามๆ เลย นี่เด้ ปลาหยังครับแม่ ปลาคองครับ <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับ ก็เป็นหมายเก่าที่เราใส่ไปล่าสุดเลยครับ เบ็ดกบนี่ ทั้งตุ้มทั้งเบ็ดก็ลงนี่แหละครับ ก็อยากไปใส่เบ็ดปลาแล้วครับ น้ำขึ้นใหม่ แต่ว่าเราบ่มีเหยื่อเนาะครับ เหยื่อบ่มีเลย ก็เลยสิมาใส่เบ็ดกบครับ แล้วมื้อแลงค่อยไต่เขียดไปใส่ครับผม ก็หมายเก่า น้ำก็หลายครับ บัดนี้ ผมก็สิใส่นี่ครับ มื้อนี้เราใส่คูนี่ แล้วก็อ้อมไฮ่นะครับ อ้อมไฮ่ทางใต้ แล้วก็เข้ามาป่าเขาสูงๆ ครับ ฝั่งซ้ายมือเรานี่ ใส่ไปรอบก่อนก็ ฝั่งซ้ายนี่กบมันตัวใหญ่ครับ แต่ผมไปย่างเบิ่งแล้วน้ำมันทรงหลาย บ่รู้ว่าสิใส่ได้หลายบ่ครับ ก็นี่ครับ ไปคูนี่แหละครับ มื้อนี้ อ้อมไฮ่นี่ ไฮ่นี่มันน้ำขอด พอใส่อยู่ครับไฮ่นี่ เดี๋ยวมาลองลุ้นนำกันครับ เบ็ดกบรอบนี้สิหมานบ่ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ก็บรรยากาศพายุเข้าครับ ฝนตกลงมา น้ำขึ้นมาคักเลย ปีนี้ โอ้ สุดยอดครับน้ำ ครับ มาลุ้นเบ็ดนำกันครับบาดนี้เฮา เอาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ กบมื้อนี้ โอ้ หลังแรกก็บ่มีหยังเลยเว้ยครับ <laughs> เดี๋ยวเนาะ บ่คือบ่คือ ฝนตกเซาใหม่ โอ้ บ่มีหยังเลยเหรอครับ หึ บ่มีหยังเลย เป็นไงล่ะเฮามื้อนี้ เป็นกบบ่น้อครับ ฝนมันเซาใหม่ กบมันก็มีแนวกินครับ <laughs> มาใส่เบ็ดหลังฝน โอ้ บ่มีหยังเลยครับ โอ้ พุ้น พุ้น พุ้นอะ โดดเสย เบ็ดบ่กิน ใช่ล่ะ โอ้ ลึกโพด โอ้ พุ้นไปพุ้นครับ มาแล้วครับ ตัวแรกเฮา ป๊าด พอดีใส่เบ็ดเลยครับ ใส่นี่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ตัวนี้ ไปก่อน ไปก่อน แม่นมากินครับ โอ้ ผมเสียดายเอาอันแนวตบเขียดลงมา เขียดหลายเลยครับ ย่างมา ยามเบ็ดมาประมาณ 10 กว่าพุ้นนี่ครับ กบบ่มีพอโตเลย ป๊าด กบเฒ่าครับ อู้ อู้ ป๊าด ป๊าด ป๊ ด แต้มแรกเฮาครับ เรียบร้อย โอ้ย กบปีกายบ่คือนี่ หักขาหน่อยมันครับ แต้มแรกได้เก็บครับ ใส่นี่ โอ้ น่าจะเป็นกบปีกายครับตัวนี้ เรียบร้อย โอ้ ตัวงามว่ะ อยู่ข้างสระครับ หลังนี้ผมใส่ ครับ กะเรียบร้อยแล้วครับ ยามเบ็ดเฮา 30 หลังครับ บักเอียบหนึ่งอยู่ดอกครับเฮา <laughs> แต่เอียบหนึ่งอยู่ ก็มันน่าสิเป็นว่ามันหลังฝนครับ ฝนตกลงมาถี่ 4-5 มื้อเลย แล้วเพิ่นเป่งน้ำออกไหมครับ ปกติไฮ่นามันต้องน้ำมันต้องหลายกว่านี้เนี่ยครับ เพิ่นเป่งน้ำออก กบน่าจะออกไปหากินขี้เดือนครับ หากินแมง หากินขี้เดือน <laughs> บ่อยู่ในไฮ่นามั้งครับ ไฮ่นาเฮาบ่มีเลยครับ บ่มีแต้มเลย โตได้มานี่กะใส่อยู่ข้างสระครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับผม หาเทื่อมื้ออื่นเช้า หาเทื่อมันกินดึกอะครับ มื้ออื่นเช้าอาจสิมีแต้มนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกันต่อยามเช้าครับบัดนี้ เอาเบิ่งว่าสิเห็นโตบ่ครับ โอ้ หลังแรกก็ตั้งอยู่เทอเลอเลยแม่ครับ บ่มีหยังเลย บักงามๆ แหม บ่มีกบบ่นี่ นี่ ต่างกันคักครับ กับที่เฮามาใส่ล่าสุด น้ำก็เริ่มขอดลงคักแล้ว มันเป่งครับ อุ้ย แม่นบ่ แม่นครับ ดิ้น นี่ เห็นโตแล้วครับ นี่ โตงามๆ เลย นี่เด้ นี่ โอ้ วันสิบ่เห็นโต โตหนึ่งแล้ว โตงามเลยครับ ในไฮ่นาเฮา หลังที่สี่ครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ หม่องสิมันงาม เป็นตามีกบแฮง แล้วมีกบมากินแฮงหม่องนี้ อยู่ในป่าข้าวนี่ เห็นอยู่แต้มหนึ่งครับ เช้านี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งฝั่งนี้ครับ บัดนี้ สิมีโตบ่ เหลือ 10 หลังครับเด้นี่ นี่ผมใส่อยู่ 20 ซ้ายมือเฮานี่ เอาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้ กะเรียบร้อยครับ บ่มีอีหลีครับในป่าข้าวนี่ก็ได้ ผลงานเฮาเช้านี้ก็เห็นอยู่แต้มหนึ่งแหละครับ แต่ก็ตัวงามอยู่ครับ ตัวกบ ครับ เมื่อคืนเฮาก็ได้ตัวหนึ่ง กบปีกายครับ กบเมื่อคืนนี้ <laughs> เช้าหนึ่งแลงหนึ่งครับ มื้อนี้ เดี๋ยวหามื้อมาแก้มือครับ ผมคิดว่ากบมันน่าสิออกไปหากินครับ ฝนมันตกนี่ มันสิไปไส มันบ่มีเลยในไฮ่นาเฮานี่ <laughs> แต่เรื่องที่มาใส่รอบก่อนก็ปิด โอ้ ดุเดือดเลย <laughs> เดี๋ยวไปมาลองแก้มือใหม่ครับ อีกจักอาทิตย์เนาะ จักอาทิตย์หนึ่ง ให้มันทรงขอดทรงแห้งลงกว่านี้ก่อนครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งน่าสิพอดี คลิปนี้ก็เห็นสองแต้มครับ ครับ พอได้กินอยู่ครับ ได้คาบหนึ่งนี่แหละครับ โอ้โห นี่ครับ กบเฮาสองตัวครับ ทั้งเบิด สิป่นครับมื้อนี้ <laughs> ก็จะได้ป่นหนึ่งแล้วครับ ระหว่างที่ถ่าแม่เฮ็ดแนวกินครับ ผมก็พาพี่น้องลงมาเบิ่งน้ำครับ นี่ครับ หม่องที่เฮามาใส่เหยื่อเขียดครับ ล่าสุด โอ้ พี่น้องมาใส่มองใส่อันรอบลัดป่าครับ รถแหม ว่าแม่นเอาบุญ <laughs> มื้อแลงว่าสิลงมานี่แหละครับ มาใส่เหยื่อเขียดเนาะ นี่ครับ ข้างในมันใส่ อันนี้ปลานาเพิ่นปิดรอบครับ เบิ่งปลา เอาคักเอาแน่ครับ ปลานาคนรู้จักกันนะผมแหละ ครับ ปลาเพิ่นเป็นปลาอีกุ่มครับ ตัวใหญ่ๆ เลย เด้อ <laughs> แบบ 2-3 โลนะครับนี่ ติดรอบกัน เพิ่นไปใส่มองอีกครับ น้ำขึ้นมาก็สนุกหากันแล้วครับปลา <laughs> หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ บ่อดตายครับแบบนี้ โอ้ยครับ ปลาน้อย ปลาหยังครับแม่ ปลาคองครับ <laughs> ครับ นี่แนวกินเช้านี้ครับผม นี่ป่นกบเราครับ ครับ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้เลยครับนี่ ขาดบ่ได้เลย ก็มีทอดปลาข่อครับผม ผักครับ กินกับป่นกบนะครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับผม เช้านี้เรา